ท้องได้ครับเนี่ยครับ
สืบสานสร้างตำนาน
โอ้ใครโดนก็ต้องหลับแหละครับคือระบบป้อง
ยืนลึก บอกเดินก็เดินเนาะเจ้าของ รอจังสี่มันก็ตายของมันตัวแบบนี้
มือหลวงอย่างเงี้ยจะมือหลวง
แล้วมืออยู่ของยังบ่ดีอยู่แล้ว
เขาจะไปแล้ว
เขาสิยอมแล้วแทงเขายกนั่นน่ะ
ไม่เป็นไร
น้ำเบาๆน้ำไม่นองบนปากในปากมันแตก
เอ็มไปเอาน้ำ
ทำยัง
น้ำโคลิดน้ำโคลิดน้ำโคลิด
บอกว่าเดินเดินเดินบอกไว้ดีบอกไว้ดีเดินบอกให้ดีมันก็นั่นแล้ว ฟื้นไปนี่ รู้เรื่องยังไอ้ลูกแก้กระจับกันรู้เรื่องแล้ว
เย็นดิเย็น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 
ชกมันโค้งเคงจังเลยอะ